สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ ทุกคืนวันพฤหัสบดีกับรายการเรื่องจริงผ่านจอ สามร้อยหกสิบ องศา Real X ครับ หลากหลายเรื่องราวที่เกิดขึ้นจริงจะถูกนำมาตีแผ่ด้วยภาพจริงเสียงจริงเหตุการณ์จริงเหมือนเช่นเคยนะครับ ก่อนที่จะไปชมเรื่องราวที่น่าสนใจในค่ำคืนนี้นะครับ เราไปติดตามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนื่องจากสภาวะอากาศที่สูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง นับตั้งแต่เดือนเมษายนที่ผ่านมา จนทำให้มีข่าวว่ามีผู้เสียชีวิตจากโรคลมแดด หรือว่า ฮีทสโตรก หลายคนเกิดความสงสัยนะครับว่าอุณหภูมิความร้อนระดับไหนที่จะเป็นอันตรายจนทำให้เสียชีวิต และมีปัจจัยเสี่ยงอะไรบ้างที่จะต้องหลีกเลี่ยง คืนนี้เรื่องจริงผ่านจอมีคำตอบครับ
เมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมา มีรายงานพบผู้เสียชีวิตด้วยความร้อนในหลายพื้นที่ รวมไปถึงอำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรี พบศพเป็นหญิงสูงวัย นอนคว่ำหน้าในห้องน้ำ สภาพศพเสียชีวิตมาไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ ชั่วโมง และความร้อนเป็นสาเหตุที่ทำให้เธอเสียชีวิตได้จริงหรือ
คิดว่าป้าเขาเป็น
เป็นลมก็ได้เพราะมันร้อนแกบ่นว่าคอแห้งวันที่ไปนอนอยู่อะ
เป็นลม
ก่อนหน้านี้เพียงไม่กี่วันก็มีผู้เสียชีวิตอย่างปริศนา ที่จังหวัดสุพรรณบุรีอีกรายหนึ่ง ซึ่งเป็นหญิงสูงวัย สภาพศพนอนเสียชีวิตตากแดดอยู่ริมถนน ซึ่งในทุกๆปีจะมีรายงานผู้เสียชีวิตจากสภาพอากาศที่ร้อนระอุ โดยเฉพาะในพื้นที่ที่มีอุณหภูมิเกิน สี่สิบ องศาเซลเซียส และหลายคนเชื่อว่าน่าจะเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดการเสียชีวิตได้
ณ อุณหภูมิขนาดนี้เนี่ย เซลล์ต่างๆเนื้อเยื่อต่างๆเนี่ยของร่างกายเนี่ยจะหยุดทำงาน หน้าที่ต่างๆจะเสียไปหมดเลยงั้นความร้อนเนี่ยที่เกิดขึ้นในร่างกายเนี่ยจะเกิดจากการเสียสมดุล ของการระบายความร้อน นะครับในร่างกายไม่สามารถระบายได้เพียงพองั้นอุณหภูมิในร่างกายก็จะสะสมแล้วก็สูงขึ้นเรื่อยๆจนถึงภาวะหนึ่งวิกฤต ที่เกิน สี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียสก็จะเกิดภาวะที่เราเรียกว่าฮีสโตรกซึ่งผลตามมาก็คือจะทำให้ผู้ป่วยเนี่ยเสียชีวิต
จากสภาพอากาศที่ร้อนระอุ จนทำให้อวัยวะภายในร่างกายมีอุณหภูมิที่สูงเกินขีดจำกัด โดยเฉพาะเมื่อต้องอยู่กลางแดดร้อน ซึ่งอาจทำให้อวัยวะหรือระบบต่างๆภายในร่างกายทำงานผิดปกติได้ และก็เสียสมดุลจนได้รับอันตรายครับ
คือถ้าเรามีการระบายความร้อนตามปกติโดยเฉพาะเหงื่อออกได้ตามปกติได้ปริมาณเท่าที่ควรนะครับโอกาสการเกิดความร้อนสะสมอุณหภูมิที่จะสูงขึ้นก็จะน้อยการเกิดฮีสโตรกก็จะยากลำบากขึ้น
ต้องย้ำกันอีกครั้งนะครับว่าภาวะโรคลมแดดหรือว่า ฮีทสโตรก นั้นอาจจะเกิดขึ้นได้กับทุกๆคนนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่ต้องอยู่กลางแดดและผู้ที่ต้องอยู่ในที่ร้อนจัดเป็นเวลานานๆ ยิ่งเด็กเล็กหรือว่าผู้สูงอายุรวมไปถึงผู้ป่วยและผู้ที่มีโรคประจำตัวยิ่งเสี่ยงต่อการจะเกิดภาวะแบบนี้ได้ง่ายยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นต้องหลีกเลี่ยงการอยู่กลางแจ้งเป็นเวลานานๆนะครับ